สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mind Imagine ครับ กลับมาเจออีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ Product จากทาง Orsen นะครับ เป็น Orsen by Eloop เนาะวันนี้เขาส่งเจ้าตัว Orsen Wireless Charging Bluetooth Speaker มาให้กับผมนะครับ ชื่อยาวอีกแล้วนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าชื่อเล่นของมันก็คือ Orsen T5 นะครับ มันเป็นลำโพงบลูทูธขนาดเล็กครับ ที่ต้องบอกเลยว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยไม่เล็กตามขนาดตัวเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนครับ ภายในกล่องนอกจากตัวลำโพงแล้วนะครับเขาจะแถมคู่มือมาให้ด้วย แล้วก็มีสายชาร์จครับ ที่ตัวสายชาร์จเนี่ยมีการทำลายเลียนแบบสายถักด้วยนะครับ แต่มันไม่ใช่สายถักนะ แค่ทำเลียนแบบเฉยๆครับ แล้วก็แถมสายคล้องลำโพงมาให้ด้วยครับ ที่ทำยังไงผมก็คล้องมันไม่ได้สักทีครับ ใครที่ซื้อไปแล้วคล้องยังไงช่วยมาบอกผมด้วยนะครับ แล้วสิ่งที่ผมไม่ได้คิดไว้ก็คือเขาแถมซองผ้าให้ด้วยนะครับ ลักษณะผ้าเนี่ยผมเรียกไม่ถูกนะว่ามันคือผ้าชนิดไหนนะครับ แต่มันมีความยืดหยุ่นสูง ผิวสัมผัสเนี่ยนุ่มเนียนมือดีมากๆครับ งานดีเลยยอดเยี่ยมจริงๆครับ ทีนี้มาดูตัวลำโพงกันบ้างครับ ต้องบอกเลยว่าขนาดเนี่ยกระทัดรัดมากเลยนะครับ คือจะเรียกได้ว่าเป็น Pocket Speaker ก็ได้นะครับเนี่ยกระทัดรัดพกพาสะดวกมากๆครับ วัสดุที่ใช้ทำก็เป็นพลาสติกสีดำนะครับ ผิวสัมผัสเนียนดีครับ ละมุนครับ ไม่สากเลย ใช้วัสดุดีมากๆ ดูเนียบๆเท่ๆ มีมาดหน่อยๆครับ สวยเลยแหละ ที่ด้านบนจะเป็นดอกลำโพงที่หงายขึ้นด้านบนนะครับ ปิดด้วยวัสดุผ้าอีกทีหนึ่งดูดีทีเดียวครับ มีไฟ LED บอกสถานะ แล้วก็มีไมโครโฟนให้ด้วยนะครับ สามารถใช้สนทนาผ่านตัวลำโพงนี้ได้เลยครับ ฐานด้านล่างจะเป็นซิลิโคนครับทำให้เวลาวางมันไม่ลื่นนะครับ หนึบใช้ได้เลย แต่ที่ผมไม่ชอบนะครับก็คือเขาทำยางรองที่เป็นติ่งเล็กๆ ยื่นออกมาอีกทีหนึ่งครับ คือมันเล็กเกินไปนะครับ พอวางลงไปแล้วมันดูไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะครับ มันจะย้วยๆหน่อยครับ น่าจะทำให้มันใหญ่กว่านี้อีกนิดหนึ่ง แล้วก็อยากให้ทุกคนสังเกตที่ขอบด้านล่างนี้ครับ เขาทำช่องเอาไว้เพื่อระบายเสียงเบสโดยเฉพาะครับ แล้วพอเราวางลงไปบนโต๊ะแบบนี้นะครับ ตัวโต๊ะมันจะช่วย bounce เสียงเบสให้มากขึ้นไปอีกครับ ตรงจุดนี้ถือว่าเขาใส่ใจดีครับ ชื่นชมเลย มีปุ่มเพิ่มลดเสียงมาให้นะครับ แต่พอมันมาอยู่ด้านล่างแบบนี้ก็ต้องยอมรับตามตรงว่าแทบไม่ได้ใช้เลยครับ มันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ หยิบมือถือขึ้นมาง่ายกว่าครับ แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดเครื่องมาให้ครับ มีพอร์ต Type C ที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ แล้วก็แอบขัดใจนิดนึงด้วยตรงที่เวลาชาร์จนะครับ น้องต้องนอนเท้งเต้งแบบนี้เลยครับ โอ้โห ดูแล้วน่าสงสารมากๆเลย แต่เขาก็มีทีเด็ดอยู่ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน ตัวพอร์ตนะครับ มีจุกยางปิดเอาไว้ให้ด้วย เผื่อว่าเกิดมีน้ำที่มันละลายออกมาจากแก้วของเรา หรือว่าจากขวดน้ำนะครับ แล้วมันไหลมาโดนตัวลำโพงเนี่ย เจ้าตัวจุกยางตัวนี้จะช่วยกันน้ำให้ครับ เนี่ยอันนี้ดีนะครับ คิดมาทำการบ้านมาใส่ใจชอบครับ ในส่วนของวิธีการเชื่อมต่อก็ต้องบอกว่าง่ายมากๆครับ กดปุ่ม power ค้างเอาไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นไฟ LED จะกระพริบนะครับ แปลว่าตัวลำโพงเนี่ยเข้าสู่สถานะพร้อมเชื่อมต่อครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว LED จะติดค้างไว้แบบนี้ ส่วนการตัดการเชื่อมต่อนะครับ ก็สามารถตัดได้จากสมาร์ทโฟนเช่นกัน หรือว่าถ้าใครขี้เกียจนะครับ ก็กดปุ่ม power 2 ครั้งนะครับ ก็เป็นการตัดการเชื่อมต่อใช้งานง่ายมากๆครับ แค่นี้เองครับ ก่อนที่เราจะไปฟังเสียงของมันนะครับ ผมขอพูดถึงจุดขายของมันนิดนึงแล้วกันนะครับ ตัวลำโพงเชื่อมต่อด้วยบลูทูธ 5.0 ครับ ระยะการเชื่อมต่อ 10 เมตร กำลังขับอยู่ที่ 3 วัตต์ครับ ตัวนี้มาพร้อมกับมาตรฐานการกันน้ำ IP55 ด้วยนะครับ กันน้ำพวกละอองน้ำกันฝุ่นได้นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ใกล้แหล่งน้ำเช่นแบบขอบสระว่ายน้ำอะไรแบบนี้ไม่ไหวนะครับ แบตเตอรี่ 1,000 มิลลิแอมใช้งานได้นานสูงสุด 6 ชั่วโมงนะครับ และที่สำคัญมันสามารถชาร์จแบบไร้สาย wireless charge ได้ด้วยนะครับ อันนี้คือเซอร์ไพรส์มาก ๆ เลยนะ สามารถใช้งานร่วมกับแท่นชาร์จ wireless power bank wireless นะครับ หรือแม้กระทั่งสมาร์ทโฟนที่สามารถปล่อย wireless charge แบบย้อนกลับให้กับอุปกรณ์อื่นก็ใช้ได้ครับ ช่วงหยุดสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับผมไปเที่ยวทะเลกับครอบครัวแล้วก็เอามันไปใช้งานด้วยนะครับใช้งานร่วมกับMi 11 ต้องบอกว่าชอบมากๆครับเพราะว่าพอผมเปิดเพลงแล้วใช่ไหมครับผมก็วางMi 11 ไว้แล้วก็เอาลำโพงตัวเนี้ยวางบนMi 11 อีกทีนึงฟังเพลงไปด้วยแล้วก็ชาร์จแบตไปด้วยไม่ต้องกลัวแบตหมดเลยนะครับอันนี้ชอบมากๆแล้วจากเท่าที่ผมอ่านสเปคมานะครับเหมือนตัวเนี้ยจะสามารถเชื่อมพร้อมกันได้ 2 ตัวเลยนะครับเพื่อส่งสัญญาณเสียงแบบ 2.0 Channel Stereo นะครับแยกซ้ายขวาได้ แต่ว่า Orsen เขาส่งมาให้กับผมแค่เครื่องเดียวน่าเสียดายมากๆครับ ผมเลย test ฟังก์ชันนี้ให้ดูไม่ได้ครับ แล้วในภาพโปรโมทเนี่ยเขาก็มีแท่นชาร์จที่สามารถวางชาร์จพร้อมกันได้ 2 ตัวด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้นะว่า Orsen Thailand นำเข้ามาจำหน่ายหรือเปล่านะครับ แต่บอกเลยว่าถ้าซื้อไปครบเซตเนี่ยเท่มากๆครับ สำหรับคนที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะครับแล้วสนใจอยากจะสั่งซื้อเจ้าตัว Orsen T5 จริงๆนะครับการสั่งซื้อผ่าน Link ของผมที่ผมใส่ไว้ให้นะครับจะถือเป็นการสนับสนุนช่องไปในตัวก็ต้องขอบคุณมากๆครับ ทีนี้เรามาคุยกันในเรื่องของคุณภาพเสียงบ้างครับ บอกเลยว่ากับลำโพงตัวเล็กแค่นี้นะครับ ราคา 449 บาท คุณภาพเสียงของมันนะครับ โหดมากๆ เสียงดีมากๆครับ ลำโพงใน segment นี้นะครับ แน่นอนว่าเขาจะต้องเน้นไปที่ย่านเสียงกลางเป็นหลักก่อนเลยนะครับ ก็คือย่านเสียงร้อง เสียงร้องเนี่ยมีความลอยโดดเด่นออกมาเลยครับ อย่างที่บอกว่าเขาเอาดอกลำโพงวางหันขึ้นด้านบนนะครับ ดังนั้นใครที่จะเอาไปฟังเพลงร้องนะครับ ผมบอกได้เลยว่าไม่ต้องห่วงเลยครับ ในส่วนของย่านเสียงสูงนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีความกุ้งกริ้งให้ได้ยินอยู่บ้างนะครับ เรียกได้ว่าไม่หายจ่อยแน่นอน คือพอจะมีรายละเอียดเสียงให้ได้ยินนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แพรวๆพุ่งจัดจ้านอะไรขนาดนั้นครับ ในส่วนของย่านเสียงต่ำนะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าเขามีการเจาะเพื่อระบายเสียงเบสออกมาที่ด้านล่างนะครับทำให้เวลาที่เราวางไปบนโต๊ะเนี่ยมันช่วยเบาเสียงเบสให้มากขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการออกแบบที่ฉลาดมากๆครับ และมันก็ส่งผลได้ดีจริงๆครับ ตัวเล็กแค่นี้นะครับ แต่เสียงเบสเนี่ยมีมากเกินตัวไปเยอะครับ ถ้าใครคิดว่าลำโพงตัวแค่นี้ราคาแค่นี้นะครับเบสจะต้องแห้งๆแน่ๆเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าคิดใหม่ได้เลยครับ มันมีเบสให้สนุกแน่นอน แต่โอเคครับ มันอาจจะมีย้อยๆบวมๆไปบ้างในบางเพลงนะครับ ที่แบบต้นฉบับเขาอาจจะแบบ mix มาจัดๆหน่อยนะครับ บางทีมันก็อาจจะเอาไม่อยู่ แต่ว่าถ้าพูดถึงโดยภาพรวมนะครับ กับราคานี้ตัวแค่นี้ คุณภาพเสียงดีมากๆครับ ผมฟังมันครั้งแรกเนี่ยตกใจเลยครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพาไปฟังเสียงของมันกันนิดนึงครับอ๋อแล้วก็ใส่หูฟังด้วยนะครับ
Sitting throwing rocks across the pavement, hoping it will cave in and swallow me whole. Wonder why my mind keeps on spinning. This isn't how living to me was so. Why am I like this? Something's always amiss. Can't put my finger on it, but it's there.
Now sitting by the fire as we'd watch the flames burn out. I miss the days I wasn't afraid. Now I always have my guard up, hands on my face. I learned to cope with the pain. I know that people think I'm trying to get attention, but in reality I'm trying to send a message.
ทีนี้หลายคนอาจจะห่วงเรื่องความดังนะครับ ถามว่ามันดังมากน้อยแค่ไหน ถ้าใช้งานบนโต๊ะอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเช่นนั่งทำงานบนโต๊ะ แล้วเราก็เปิดเพลงจากลำโพงตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าสบายๆครับ หายห่วงเหลือๆเลยครับ ผมลองเอาไปใช้งานวางในห้องรับแขกดูนะครับ เพื่อลองดูว่ามันจะสามารถครอบคลุมบริเวณนั้นได้ไหมครับ ผลปรากฏก็คือมันก็ได้อยู่นะครับ ถ้าเอาเฉพาะเจาะเฉพาะโซนแบบห้องรับแขกโซฟาทีวีอะไรแบบนี้ได้ครับ โซนโต๊ะกินข้าวสบายๆ แต่ว่าถ้าใครบอกว่าจะเอาไปตั้งตัวเดียวแล้วให้มันดังทางบ้านทะลุไปห้องนู้นห้องนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ไหวนะครับ ถ้าเจาะเฉพาะโซนห้องรับแขกเนี่ยก็เอาอยู่ครับ ทีนี้เขาให้ไมโครโฟนมาตัวหนึ่งใช่ไหมครับ กับลำโพงราคานี้นะครับ เราคงไม่ต้องไปคาดหวังเรื่องคุณภาพของไมโครโฟนนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าใช้คุยได้จริงไหมก็คุยได้จริงนะครับ อย่างเช่น ผมลองคุยดูเนี่ยระยะแบบวางไว้บนโต๊ะอย่างเงี้ยไม่เกิน 1 เมตรนะครับคุยได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดไกลกว่านี้นะครับเมตรกว่าๆ2เมตรเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยชัดแล้วครับ ดังนั้นถ้าเกิดเอาไปคุยแบบนิดๆหน่อยๆมีคนโทรมาแล้วรับคุยตอบรับแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวก็วางอันเนี้ยโอเค แต่ว่าถ้าเกิดจะคุยจริงจังเลยนะครับ10 นาที 20 นาทีครึ่งชั่วโมงเนี่ยผมแนะนำว่าหยิบมือถือขึ้นมาคุยง่ายกว่านะครับสงสารปลายสายเขาด้วยครับ ในส่วนของสัญญาณการเชื่อมต่อนะครับ ตามสเปคเคลมเอาไว้ว่า 10 เมตรใช่ไหมครับ โอเค ถ้าเป็นกลางแจ้งเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ในอาคารมันก็ต้องมีพวกโต๊ะตู้เตียงกำแพงใช่ไหมครับ ถามว่า ไกลได้มากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าสมมุติว่าผมวางลำโพงไว้ตรงนี้แล้วผมเอามือถือเดินออกไปอีกห้องหนึ่งเอาห้องข้างๆเลยนะอันนี้ไม่มีปัญหาครับกำแพงชั้นเดียวสบายๆแต่ถ้า2ห้องอะไรแบบนี้จะเริ่มออกอาการนะครับถ้าตีเป็นระยะนะครับในการใช้งานจริงเลยนะแบบเราอยู่ในอาคารก็ 5-6 เมตรครับก็ถือเป็นระยะที่กำลังดีครับแล้วก็พอดีพอดีกับตัวกำลังขับของลำโพงนะครับที่ไม่ได้กว้างใหญ่ไพศาลอะไรมากในส่วนของการ delay นะครับ ถ้าเป็นฟังเพลง YouTube Netflix อะไรแบบนี้สบายๆครับเพราะว่าเหมือนแอปพวกนั้นเขาจะมีการ delay การหน่วงสัญญาณภาพกับเสียงและให้มัน sync กันด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเอาไปเล่นเกมนะครับก็ต้องยอมรับตามตรงว่าไม่ work หรอกครับกับลำโพงราคานี้นอกจากจะ delay แล้วนะครับการแยกซ้ายขวาก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็คงไม่มีใครเอาลำโพงตัวแค่นี้ไปเล่นเกมใช่ไหมครับดังนั้นดูคอนเทนต์นะครับวิดีโอบน YouTube Netflix สบายๆครับ ถ้าถามถึงจุดสังเกตของ Orsen T5 นะครับก็ต้องบอกว่าในราคานี้ผมก็ไม่ได้อยากจะไปติอะไรเขาแล้วครับถึงแม้ว่าคลิปนี้จะพูดไปหลายจุดแล้วนะครับแต่ว่าจุดที่ผมพูดไปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เล็กน้อยมากๆนะครับผมไม่ได้อยากให้ทุกคนไปซีเรียสขนาดนั้นคือผมพูดในฐานะที่แบบเป็นนักรีวิวนะครับเราก็ซื่อสัตย์กับตัวเองซื่อสัตย์กับคนดูซื่อสัตย์กับแบรนด์อะไรแบบนี้นะครับมองข้ามได้ครับแต่ว่าถ้าถามว่าตัวนี้มีอะไรที่ต้องปรับปรุงนะครับจุดใหญ่ๆเลยนะครับคือ มันไม่มี auto sleep นะครับอันนี้เป็นจุดที่ต้องระวังช่วงแรกๆที่ผมได้มานะครับผมเปิดทิ้งไว้บ่อยมากๆครับคือผมชินกับลำโพงบลูทูธที่มันมี auto sleep ไงแล้วแบบเราเปิดทิ้งไว้4ชั่วโมง5ชั่วโมงอย่างเงี้ยแล้วพอจะมาใช้งานโอ้โหแม่เจ้าแบตจะหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องปรับตัวกันนิดนึงสำหรับคนที่จะซื้อไปใช้งานนะครับแล้วนอกจากผู้บริโภคที่ต้องปรับตัวนะครับ Orsen เองก็ต้องปรับปรุงในรุ่นต่อไปด้วยนะครับผมแนะนำเลยนะลำโพงบลูทูธนะครับควรจะมี auto sleep ครับแต่ถ้าโดยภาพรวมนะครับราคา 449 คุณได้เสียงแบบนี้แบบที่ผมให้ฟังนะครับคุณได้ wireless charge ด้วยนะครับแล้วก็ได้กันน้ำกันฝุ่นด้วยโอ้โหแบบคุ้มมากๆหายากมากๆนะครับกับท้องตลาดณเวลานี้นะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนมากกว่านั้นนะครับง่ายๆครับแค่ไม่กดข้ามโฆษณาให้กับผม1ครั้งต่อ1คลิปผมก็ดีใจมากๆแล้วครับวันนี้ Mind Imagine ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย